สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชม ทางช่องไอดินถิ่นอีสานนะครับ
เราก็ไป
ครับพบกันคลิปนี้นะครับ
ไหว้อยู่ บ่ไป
ผมกับนำพา
บูชาก็ได้ดอก
พี่น้องนะครับ
ไหว้
มายังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับแห่งหนึ่ง ของจังหวัดบึงกาฬนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับก็คือ วังรัตพานครนะครับ
นี่ก็
วังรัตพานครนะครับ ตั้งอยู่บ้านโคกกระแสนะครับ
ชมทะเลบัวแดง
อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะครับ นะครับ นี่คือสถานที่จอดรถนะครับ นะครับสถานที่จอดรถ ของนักท่องเที่ยวที่เขามา กราบไหว้นะครับ ปู่อือลือนะครับแม่ย่ากัลยาเทวีนะครับแม่ย่าแก้วกัลยาเทวีนะครับ นะครับซึ่งเพิ่นประดิษฐานอยู่ แห่งนี้นะครับ
กราบเลยกราบขอพร
นะครับ จุดนี้ก็คือจุด ทำพิธี สักการะกราบไหว้ นะครับขอพร พ่อปู่กับแม่ย่านะครับ พ่อปู่องค์ปู่
ศรีสุโธ
อือลือราชานะครับ
พ่อปู่
นาคราช
อือลือ
แล้วก็
ราชานาคราช
แม่ย่า กัลยาเทวีนะครับแก้วกัลยาเทวีนะครับ นะครับ ก็เป็นก็เป็นอยู่เกาะนะครับเป็นเกาะนะครับเกาะดอนหมอทองนะครับเป็นว่า
แม่ย่า เกียงคำ
เกาะดอนหมอทองวังรัตพานครนะครับ
ยอด มณีศรี บาดาล
เข้ามาในสถานที่แห่งนี้ก็รู้สึกว่า
แม่ย่าเกียงคำยอดมณีศรีบาดาล
ร่มเย็นนะครับร่มเย็น อ่า เป็น ป่าไม้ธรรมชาตินะครับ ป่าไม้ธรรมชาติยังอุดมสมบูรณ์อยู่เลยนะครับ ผมกับครอบครัวก็มากราบไหว้
อืม
ขอพรนะครับก็เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ
ด้านใน
ครั้งแรกก็สามสี่ปีผ่านมาแล้วนะครับเพิ่งมาครั้งที่สองนะครับนี่นะครับ
เดี๋ยวครับ
นะครับที่เห็นสูงตระหง่านอยู่ก็คือ องค์ปู่อือลือราชากับแม่ย่าแก้วกัลยา เทวีนะครับ เพิ่นได้สร้างขึ้นใหม่นะครับตอนผมมา เทื่อแรกก็ยังบ่มีนะครับก็ยังบ่มี อ่าสององค์นี้นะครับ ก็มีแค่ด้านนี้นะครับที่ผมมากราบไหว้ขอพรนะครับ องค์พ่อปู่แม่ย่านะครับ ก็มีแค่นี้
ไป
แต่สามปีขึ้นหลังนะครับ
อยู่ไสเกาะ
มาปีนี้ก็เพิ่งก็ได้ก่อสร้าง อันขึ้นเพิ่มอีกนะครับ
ทางด้านหลัง
นะครับผมจะเข้าไป
ไปไหว้ให้เพิ่น
บูชานะครับ
เศร้าสุดหน่อย สุด
บูชาเครื่อง
อืมสุดหน่อยเอา
ธูปเทียนนะครับ เพื่อจะนำไป ไหว้ พ่อปู่กับแม่ย่านะครับ ก็มี ยี่สิบบาทนะครับ กับหนึ่งร้อยบาทนะครับบูชาไปได้ครับจุดเป็น ธูปเป็นเทียเป็นธูปกับน้ำเลยก็ยี่สิบบาทนะครับ แล้วก็เป็น
อืม
อ่า ขันบึกเบนนะครับเนี่ย ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ขอพร โอ้เห็น
ก็จะไป กราบไหว้
จุดธูป
นะครับกราบไหว้พ่อปู่แม่ย่าอยู่เพิ่นว่าเป็นศาลดั้งเดิมนะครับ
ถือไปโลด
อยู่ข้างหลังนี่นะครับผมกำลัง
บ่ได้จุด
ย่างมานี่นะครับเป็นศาลดั้งเดิมนะครับ ศาลเดิมของเพิ่นนะครับ อยู่ข้างหลังนะครับอยู่ใกล้ๆป่านี่นะครับ นี่คือศาลดั้งเดิม
ขอพรเอามันสิริมงคลกับเจ้าของ
เพิ่นนะครับ พ่อปู่อือลือราชานะครับ กับแม่ย่า
เพิ่น
กัลยาเทวีแก้วกัลยาเทวีนะครับ
อยู่ใน เซียมซีบ่เซียมซี
แม่ย่าแก้วกัลยานะครับเทวี นะครับตรงนี้ก็คือตรง
ศาลเก่าตัว
กราบไหว้สักการะขอพร
ศาลดั้งเดิม
ขอโชคขอลาภขอให้ร่างกาย
ศาลแต่เก่าแต่ก่อน
แข็งแรงนะครับ ก็มา
ปู่อือลือ
กราบไหว้อยู่ สถานที่แห่งนี้นะครับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเข้ามาแล้วร่มเย็นนะครับร่มเย็น สบายนะครับเพราะว่าธรรมชาติ ยังอุดมสมบูรณ์นะครับต้นไม้หลากหลายพันธุ์ก็ยัง นะครับก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ครับ ก็จะมี เซียมซี่นะครับเซียมซี่ไว้
เปิดฝาขวดก่อน
เสี่ยงทายนะครับ
อืมเปิดฝา
ผู้ที่มาเยี่ยมเยียนผู้ที่มากราบไหว้
ก่อนจั่งจุด
ขอพร จากพระองค์พ่อปู่แม่ย่านะครับมีเซียมซี่ไว้เสี่ยงทายนะครับ
ธูปไปไสล่ะ ธูปไปทางขาดบ่
นักท่องเที่ยวก็แวะเวียนมาเป็นประจำนะครับ มีพ่อจ้ำแม่จ้ำอยู่นี่เพิ่นเป็นผู้แนะนำนะครับเป็นผู้แนะนำ นักท่องเที่ยวที่เดินทางมานะครับ ผมก็เสี่ยงเซียมซี่ได้ เลขแปดนะครับ ได้เลขแปด ก็จะไป อ่านเบิ่งนะครับ อยู่ใบไม้เลขแปดนะครับว่าจะ มีโชคมีลาภบ่ดวงดีบ่นะครับ ร่างกายแข็งแรงบ่นะครับเป็น เซียมซี่เสี่ยงทายนะครับ เสี่ยงทายเสี่ยงดวงเสี่ยงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับ เสี่ยงทายชีวิต เราทำนายทายทักไปสั่นละครับ นะครับหมายเลขแปดนะครับเลขที่แปดนะครับผมก็อ่านเบิ่งนะครับ
แปด เลขแปด
ตามที่คำเพิ่นทำนายไว้นะครับ
ถ้าใคร ได้ใบนี้จะ
เรื่องจะมีมาถึง
จะมีมาถึง
จนกมลเศร้า
นะครับก็
เศร้า
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับสถานที่แห่งนี้นะครับ
ตำราว่า
ดังคนโดยสาร
เป็นวังรัตพานครนะครับ
พบนงเยาว์ งามชอบ
ก็อยู่ในตำนานของ
ใจ
พญานาคปู่อือลือนะครับปู่อือลือราชานะครับ แม่แก้วกัลยานะครับแม่ย่าแก้วกัลยา มหาเทวีนะครับ นะครับคือศาลดั้งเดิมเพิ่นนะครับ ศาลเก่าศาลดั้งเดิมอยู่จุดนี้นะครับ เข้ามาในนี้บรรยากาศเย็นนะครับเย็นสบายเลยนะครับ เงียบสงบนะครับ เมื่อนี้ก็เป็นช่วงแรกๆนะครับ สี่โมงแรกนะครับผมก็มาจากอำเภอเซกาก็แวะเข้ามา อ่านี่นะครับ เกาะดอนหมอทองนี่นะครับ
เออย่างไปเบิ่งทางพุ่น
ตั้งอยู่บ้านโคกกระแซ่นะครับอำเภอเซกาอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะครับ ครับหลังจาก กราบไหว้สักการะขอพร
มาอั่น
พ่อปู่อือลืออยู่ศาลเก่าดั้งเดิมเพิ่นแล้วนะครับ
อยู่ปงไฮมาเซกาก็เลย
ผมก็ออกมานะครับกับครอบครัวครับ
คิดว่าอั่นก็เลยแวะเข้ามาบ่ทันเคยมานะ
ย่างออกมา
มาแต่โดนแล้วล่ะมาแต่สี่ปีขึ้นหลังแล้วล่ะก็
ด้านหน้านะครับ
เที่ยหนึ่งแต่แต่โดนแล้ว
ด้านหน้าแล้วก็จะ
ก็เลย
ทางพ่อจำแม่จำผู้เพิ่น
ไปเบิ่งอีก
ดูแลอยู่
จักเที่ยวกัน
จุดนี้ เพิ่นก็ได้นำไปให้ไปกราบขอพร
อืม
นะครับปูศาลปู่คำแดงนะครับ
เอาก็ตาดีเนี่ย
ว่าเป็นน้อง
โอ้นี่ไปไปไหว้ไปไหว้ศาลนี่
ของพ่อปู่อือลือนะครับ
เนาะ ไปไหว้ศาลเนี่ยก็เพิ่นว่าศาลน้องน้องชายเพิ่นน้องชายปู่ลือว่ะ
ปู่คำแดง แรงฤทธิ์นะครับ ผมกะ พาครอบครัวนะครับเดินทางมากราบขอพรอีกศาลของพ่อปู่คำแดงนะครับ พ่อปู่คำแดง
ปู่คำแดงแรงฤทธิ์
แรงฤทธิ์นะครับ เป็นพญานาคตัวสีดำนะครับตนสีดำองค์สีดำนะครับ
ปู่คำแดง
ตนสีดำองค์สีดำนะครับ นาเกรงขามนะครับนี่คือศาล ปู่คำแดงแรงฤทธิ์นะครับ ทางพ่อจำแม่จำเพิ่นก็ว่า
ปู่คำแดงแรงฤทธิ์
เป็น น้องชายของ ปู่อือลือราชานะครับ ก็คือปู่คำแดงแรงฤทธิ์นะครับ ก็ขอพรขอให้ร่างกาย แข็งแรงนะครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับ
อิหยังนอนบ่
การงานก็ขอให้เฮ็ดสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จก้าวก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับหลังจากนั้นก็เดินทางออกมานะครับ
โอ้ยคือมักแท้เนาะคือคือทรง เป็นตา ตัวแม่
กลับมา
โอ้ตัวผู้
ปู่นะเพิ่นไปเที่ยววัด
ลูกชายนะครับก็เพิ่นมักแมวนะครับ
วัดก็วัด
ก็มาหยอกแมวเล่นแมวก็มีแมวตัวนึงนะครับแมว
หือ โอ้
เป็นแมวเพศผู้นะครับ
เพิ่นเลย
น่ารักนะครับเชื่องนะครับ ไปจับก็ได้นะครับนักท่องเที่ยวมา
โอ้บ่ได้ตามแม่ซี่ เจ้าก็กัดเอาซะติ
มาเล่นน้ำมาจับได้เบิดนะครับ
เห็นบ่รู้จัก เพิ่นจักตัว
เป็นแมวของพ่อจำแม่จำที่ ดูแลอยู่ สถานที่แห่งนี้นะครับ
อือฮึ
เพิ่นก็เลี้ยงแมวไว้นำตัวหนึ่งนะครับ
ตัดออกนี่แม่ปัว
เป็นแมวเพศผู้นะครับ
ฝั่งนี้คือการเพิ่นโอ้ย
เป็นตาแพงตัวละเนาะ
มักหยอกนะครับมักหยอกมักเล่นนะครับ
ตาแพง
ห้องนึงให้งามเนาะ
มักเล่นกับนักท่องเที่ยวนะครับจะบ่
จะมาถึง
น่ารัก
เป็นพิษเป็นภัยกับไผจะบ่ดุร้ายนะครับ เชื่องนะครับ มักให้เลิกมักให้ลูบให้ค่ำนะครับ
อิหยัง มัดบ่
มันถูกมัดมานำ
น้องเหมียวครับ ครับหลังจากนั้น พ่อจำแม่จำเพิ่นก็แนะนำให้
ไปเบิ่ง
มาเบิ่งมาชม ต้นไม้นะครับที่มีรูปร่างคล้าย
ต้นเม็ก ต้นกระเม็ก ต้นเม็กคือกันกับพญานาค
กับพญานาคนะครับ
ครับ
เป็นต้น
ต้นเม็กคือพญานาค
เมฆนะครับต้นพักเมฆพักกะเมฆนะครับ
เพิ่นว่าเป็นต้นไม้
นะครับที่เห็นเห็นที่เห็นอยู่นี่นะครับ
ต้นหนึ่งคล้ายๆ
ผมกะ
พญานาคครับนี่นะครับ
เข้ามาเบิ่งนะครับ
ที่เห็นพวงมาลัยห้อยอยู่นี่
เพิ่นว่ามีรูปร่าง คล้ายกับพญานาคนะครับ
ขอเชิญกราบไหว้ต้นไม้คล้ายพญานาค
ผมเห็นแวบแรกอะ มั่นใจเลยว่าคือพญานาคนะครับ
จะมีมุมหนึ่ง
คือพญานาคเลยนะครับ
โอ้นี่เด้
จะมีมุมนะครับมุมมุมนี้ก็ เป็นสันขึ้นมาเลยครับเป็นสันเป็นสัน
คล้ายพญานาค
เป็นสันหลังขึ้นมานะครับเป็นสันเป็นแผงขึ้นมานะครับ คล้ายพญานาคนะครับเบื้องมุมนี่ก็คล้ายนะครับ
สันขึ้นเลย
เป็นสันขึ้นมาคมเลยนะครับ
สัน
คล้ายๆ
เป็นสันขึ้นคล้ายๆ
อ่าสันหลังของ งู
ลำตัวของพญานาคเลย
ของพญานาค ไปแบบนั้นนะครับ
นี่คือ
นี่ครับ เป็นต้น
หลัง
กระเม็กนะครับต้นพักเม็กนะครับ
แผงหลังเนาะ
ต้นพักเม็กใหญ่นะครับนะครับ ด้านแห้งคือนะครับนี่ ด้านนี้คือพญานาคเลยนะครับเป็นสันขึ้นมาเลยนะครับ เป็นสันเป็นแผงขึ้นมาเลยนะครับ
อืม
ครับเดี๋ยวไปให้สุดลำต้นก็คล้ายๆพญานาคกำลังชู
มันคือพญานาคเนาะ
ชูข้อนะครับ คือเป็นงอนเป็นยังขึ้นมาเลยนะครับ
พญานาคเลย
คือนะครับ
ต้นไม้รูปร่างแปลกๆ
ก็แปลกประหลาดนะครับ สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
เห็นไหมมาเบิ่งมุม
นะครับ คล้ายๆพญานาคนะครับ เป็นต้นเมฆนะครับมีอยู่
เบิ่งแล้วก็จินตนาการไป
หลายต้นนะครับหลายต้นที่รูปร่างคล้ายพญานาคแตกต่างกันไปนะครับ
เพราะว่าเป็นสันขึ้นเลยเด้
แต่ผมมาสังเกตนะครับต้นนี้จะ
สันขึ้นเลย
คือเลยนะครับคือพญานาคเลยนะครับ
เป็นสันขึ้นเลยตัวนี้เป็นสันเลยเนี่ย
แม่บาทผมกะ หลอดขอพรนะครับ
รอด
หลอดอธิษฐานขอพรให้
เบิ่งอันนี้ เป็นอันนี้
อยู่เย็นเป็นสุขนะครับร่างกายแข็งแรงนะครับเจ็บไข้ป่วยก็จะให้
มันปลวก
ให้เศร้าให้หายนะครับ นะครับผมก็เหลือบไม่เห็นนะครับเหลือบไม่เห็น
ปลวกคือจั่งหัวพญานาค ปลวกนี่มันคือคือพญานาค
จอมปลวกสีดำนะครับ คล้ายๆครับ หงอนพญานาคนะครับ
ปลวกก็คือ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 อันหงอนพญานาค
เป็นจอมปลวกนะครับ จอมปลวกขึ้นอยู่กับ ต้นไม้นะครับ อยู่กับเหงาไม้นะครับ นี่คล้ายๆหงอนพญานาคนะครับ
ดำๆ
เป็นสีดำนะครับดำปึ๊ดเลยนะครับ คล้ายๆหงอนพญานาคครับ
โรคภัยไข้เจ็บขอให้หาย
เบื้องด้านนี้แห้งคือนะครับ
โอ้ปาน ปานหงอนพญานาค
คือหงอนของพญานาคนะครับ นะครับเบื้องแม่บ้าน
รอดรอดรอด
กับลูกชายนะครับ
รอดขอพร
กำลังพิจารณา ลำต้นของต้นเมฆนะครับที่มีรูปทรง คล้ายกับพญานาคนะครับเพิ่นหาอย่างนะครับ
ขอให้ลูกเซาเจ็บเซาปวดเจ็บหลังปวดแอวเป็นไข้เป็น
ผมก็หลอดนะครับหลอดอธิษฐานไปนะครับ
เจ็บคิงเจ็บตัว
ขออธิษฐานให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ
โรคภัยไข้เจ็บขออย่าให้ มีขอให้หายให้เซา
หลอดแล้วก็วนนะครับวนมาเบิ่งนะครับ
หลังปวดแอวนั่นถอนสาธุ รอดแล้ว
นักท่องเที่ยวมาเพิ่นก็จะมา เบิ่งมาพิจารณาตามต้นไม้แถวนี้แหละนะครับ นะครับผมเห็นนะครับ พี่น้องเห็นคือกันกับผมบ่นะครับ
นี่ อันนี้ยังนี่
เป็นขึ้นมาเองนะครับคล้าย
หก ศูนย์เนาะ
อ๋อเพิ่นให้
ๆปานเขียนเอานะครับปานกับเขียนเอานะครับนี่ผมเห็นนะครับนี่
เป็นเลข เป็นตัวเลขแล้ว
เป็นเลขยังกะ
หนึ่งสามเจ็ด
พี่น้องกะพิจารณาเอานะครับ
ข้างล่างนี่หกศูนย์
พี่น้องขับเบิ่งนำกันกับพิจารณาเอานะครับแต่ว่าชัดแจ๋วนะครับชัดเจนนะครับ
ปานเขียนไว้
ปานเขียนเอานะครับแต่ว่าไม่มีใครเขียนนะครับผู้เพิ่นรักษาอยู่นี่นะครับพอจำไม่จำให้ว่าบ่มีใครมาเขียนนะครับเกิดขึ้นเองนะครับ
อันใด
ยืนอยู่นี่ให้ค่ะเขาเบิ่งคือเราแต่ว่าเบิ่งที่
ครับผมก็จะเบิ่งไปเบิ่ง
งาม แต่พอเขาเป็นผู้ชายเป็นผู้ชาย
เป็นป่านะครับเนี่ย
ใช่ครับ
ตามที่
อันนี้ผ้าเจ็ดสี
มีจำเพิ่นแนะนำนะครับ
โอ้ผ้าเจ็ดสีบ่
ผ้าเจ็ดสีเราเลี้ยวขึ้นเทิงๆเห็นบ่เพิ่นเบิ่งเจ้าอยู่
เป็นป่า
โอ้ขาวๆน่ะหนาขาวๆอ่ะ
สวมมงกุฎแม่น
ยังคงสภาพ
แนมเขาอยู่
โอ้ตรงผ้าเจ็ดสีสูง
ป่าธรรมชาติอยู่นะครับ
โอ้
นางฟ้าเทวดาเจ้าค่ะเทวดา
โอ้ยขนลุก
ก็จะย่างไปเบิ่งต้นไม้มีต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับ
ประมาณคือเย็น อืม
เพิ่นว่าจะ
เอ้า
จะมีอ่าคล้ายๆนาเทวดานะครับ
อืม
เกิดขึ้นมาเองนะครับนี่เกิดขึ้นมาเอง
เป็นนา
ตรงนี้นำเด้อ
บ่มีไผไปเฮ็ดนะครับ
นานางฟ้า
แต่ก่อนก็บ่มีนะครับเพิ่นว่าอยู่ๆมานะครับอยู่มาบ่นานนี่แหละครับในจำพอจำเพิ่นว่า
ต้นไม้ต้นนี้
ผู้เพิ่นรักษาอยู่นี่เพิ่นว่า
อืมเป็นเลยเนาะเป็นนา
ก็แปลกใจให้กันนะครับ
โอ้เป็นนาเลย
เป็นคล้ายๆรูปหน้าคนนะครับ
มีปากมีดังมีตาเลย
รูปหน้า คนหน้าเทวดานะครับมีตานะครับมีดังมีปากนะครับหน้าสีขาวนะครับเกิดขึ้นเองนะครับยังไม่มีไผเฮ็ดนะครับอยู่กลางลำต้นเลยนะครับเป็นต้นยังคงกบรูคือกันนะครับ
ก็คือเลี้ยงอยู่นี่
ก็เป็นเรื่องแปลกนะครับ
ดำๆอยู่เทิงเห็นไหม
เรื่องที่บ่น่าเชื่อว่าสิบังเอิญยังจะ
จอมปลวกมันบ่ ปลวกก็
เกิดขึ้นจะ
ปลวกเนาะ
คล้ายขนาดนั้นนะครับจะคล้ายรูปหน้าคนขนาดนั้นนะครับ
แต่ว่าดำปึ๊ดเลยเนาะ คือพญานาค
อีพ่อเอ้ยเพิ่นว่าเจ้าไปเอาดินทรายมาเฮ็ดคือดำคักแท้ว่าซั่น
อืมปาน
นะครับหลังจากนั้นนะครับ
เว้านำเพิ่น
ใช่ไหมเป็นหนาเลยเนาะ
ก็ได้ย่างชมต้นไม้ภายใน
เป็นหนาเลย
นะครับภายในป่าจะเป็น
ต้นซีปี
หลังวัดดอนหมอทองนะครับจุดนี้นะครับอยู่หลังวัดดอนหมอทองนะครับ
นะครับวังรัตพานครนะครับ
เป็นวังรัตพานครนะครับ
ย่าเกียงคำยอดมณีศรีบาดาล
เป็นวังเก่าเพิ่นว่านะครับตำตำนานว่าเป็นวังเก่านะครับ
ปู่อือลือระบือนา
ตั้งแต่ สมัยปู่อือลือนะครับเป็นราชานะครับหลังจากนั้นพญานาคก็ได้มาถล่มกลายเป็นบึงโขงหลงนะครับผมก็บ่ค่อยรู้เรื่องนะครับประวัติมาดอกครับฟังฟังเพิ่นบอกมาเล็กๆน้อยๆนะครับ ออกมา อ่าลาน ตรง ทำพิธีนะครับนี่เป็นลานทำพิธี นะครับลานทำพิธีสักการะและทำพิธี
ตอนตอน
ของ
มันหาคนเบิ่งยากเดี๋ยวเดี๋ยวนี้
การ
Facebook
สักการะบูชา
อัน
องค์พระปู่อือลือ
มันหุ่มนี่
กับ แม่ย่าแก้วกัลยาเทวีนะครับ นะครับแถวนี้ก็ต้นไม้ก็คล้ายๆพญานาคกหลายนะครับ
ไม้รูป ร่างคล้าย องค์พญานาค
แถวๆนี้นะครับคล้ายๆงูใหญ่ คล้ายๆพญานาคเลื่อยไปนะครับ ต้นไม้เป็นต้นกระเม็กนะครับ
ไปเบิ่งบัดนี้ อันนี้
ที่อยู่ฝั่งบึงนะครับบึงโขงหลงนะครับ
ปู่อิหยังน้อ
ตรงนี้
ปู่อือลือล่ะเนาะ
ตรงนั้นก็คือ รูป ปั้นองค์
กับย่าเกียง
องค์ปู่อือลือราชานะครับ
คำบ่
ครับแม่ย่าแก้วกัลยาเทวีนะครับ จะมีอีกชื่อหนึ่งนะครับแม่ย่าแก้วกัลยาเทวีนะครับชื่อหนึ่งมันก็คือ
แก้วปทุมมา
ชื่อว่า แม่ย่าเกียงคำนะครับ ยอดมณีศรีบาดาลนะครับ เป็นชื่อหนึ่งของเพิ่นนะครับ ชื่อที่เขา เรียกกัน ติดปากก็คือแม่ย่าแก้วกัลยาเทวีนะครับ ก็มาสร้างอยู่ อยู่น้ำนะฝั่งน้ำเลยนะครับฝั่งน้ำบึงโขงหลงนะครับ
เรือนี่มันไปเรืออันนั้นเลยนะเรือไป
ครับที่เห็นเป็น
เกาะ
สะพานทางเดินไม้เป็นไม้นี่นะครับ ก็คือ
เรือลงเก็บหมากบัวเห็นเรือไปเกาะ
ทางเดินไปยังท่าเรือนะครับ
ไปเกาะคือกันมีเสื้อชูชีพ
ท่าเรือที่ โดยให้โดยสารนะครับ รับโดยสารไปยัง เกาะดอนแก้วดอนโพที่เกาะอยู่กลางบึงนะครับ ก็มาขึ้นเรืออยู่จุดนี้ได้คือกันนะครับ มีเรือโดยสารรับส่งนะครับ
สะพานใหม่
เข้าไปยังเกาะดอนโพ
สะพานไม้
นะครับ ดอนแก้วดอนโพนะครับ
ลงเรือท่าเรือ
ครับเป็นสะพานใหม่ไปนะครับ ผมก็ยัง
พญานาค
มาเลาะเบิงนะครับ
พ่อปู่อือลือราชา
ครั้งที่สองนะครับที่ผมเดินทางมาครับ
นาคราช
ครั้งแรกก็ สามสี่ปีที่แล้วแล้วครับ ช่วงโควิด กำลังระบาดหนักๆนะครับ
เรือท่าเรือท่าลงเรือ
ผมก็มาครั้งแรกนะครับ นี่คือครั้งที่สองนะครับ
เห็นอยู่เป็น คือบึงโขงหลง
กับพาพี่น้องมา ชมบรรยากาศนำกันนะครับ ช่วงแลงๆนะครับ สี่โมงแลงกว่าๆนะครับสี่โมงแลงกว่าๆนะครับ แสงแดดอ่อนๆนะครับ ก็เข้ามา ภายในดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะครับ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ครับเดินกลับครับ
เกาะดอนหมอทองนะครับ
ไหว้ปู่ ขอพรแล้วก็
วังรัตพานคร
เดินทางกลับบ้านครับ
นะครับ เป็นวังเก่ากับบ่เหลือ บ่หลงเหลือความเป็น บ้านเป็นเมืองแล้วล่ะครับ บ่หลงเหลือแล้วนะครับ แต่ว่าในตำนานมันก็ว่าเป็น
เดินทางกลับบ้าน
บ้านเป็นเมืองเป็นวัง รัตพานครนะครับเป็นวังเก่าอยู่นี่นะครับ
เดินทางกลับบ้านแล้ว
อยู่จุดนี้ แต่ว่าสมัยปัจจุบันนี้ก็บ่หลงเหลือแล้วครับบ่หลงเหลือเป็น ให้เห็นแล้วครับ
ตะเวนคล้อยแล้ว ตะเวนคล้อยต่ำแล้วเดินทางกลับบ้าน
ครับก็ แดดอ่อนๆสี่โมงกว่าๆจะใกล้จะห้าโมงแล้วนะครับผมก็
มาแล้วปู่อือลือย่าเกียงค
คงจะขอเดินทางกลับนะครับ
ำมณีศรีบาดาล
ขอเดินทางกลับนะครับ นะครับ ไว้พบพ้อกัน คลิปหน้านะครับ มีอย่างดีๆนะครับ ก็จะนำมา ลงให้ พี่น้องรับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
เดินทางกลับบ้าน
สวัสดีนะครับ